ชนะมาแล้ว 2,500 บาทนะเข้าเป็นตัว K โอ้โหเข้าอะไรเยอะแยะเลยนะทุกคนบวกมา 1,035 บาทนะฮะ เฮ้ยพี่อ้วนมาแบบนี้ 8,000 บาทไปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Bad Luck Gaming วันนี้แล้วก็มาอยู่กันในเว็บ LuckyNiki กันเช่นเคยนะฮะก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาซื้อฟรีสปินที่ราคา 10,000 บาทกันเลยทีเดียวนะฮะกับเกม Viking Unleashed นะฮะก็กดเข้าไปในเกมกันเลยละกันนะฮะ Let's go ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกม Viking Unleashed กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน โอเคครับก็กดเข้าไปในเกมกันเลยละกันนะโอเคสำหรับวันนี้ผมจะมาซื้อฟรีสปินที่ราคาโหดจัดโหดจัดเต็มและ 10,000 บาทนะฮะก็มีทุนมาที่ 11,173 บาท.35 สตางค์ฮะแต่ผมเริ่มไปที่ 1,000 ก่อนแล้วกันนะดูทรงมาไปก่อนนะทุกคน เราจะซื้อที่ราคา 10,000 บาทนะแต่ว่าผมไม่ได้จะหมุนเยอะนะฮะแค่มาโชว์เก่งเฉยๆซื้อ 10,000 บาทแค่นั้นแหละ โอ้โหดอกแรกกูก็โดนอีกแล้วนะครับทุกคน 1,000 บาทลอยไปไวเหมือนแบบ ผมยังไม่ทันตั้งแบบยังไม่ทันที่ได้จะแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ทันที่จะตั้งตัวนะทุกคนแบบตดยังไม่หายเหม็นน่ะกูโดนไปแล้ว 1,000 บาทนะครับเมื่อกี้ อีอย่างวะเดี๋ยวตัดเสร็จไปก่อนหนึ่งทีครับ เข้าฟรีสปินนะมึง ลบมากเกินไปนะฮะเอาเข้าคิวไปดิเข้าคิวนี่ก็คือเข้าตัวคิวนะไม่ใช่เข้าคิวเพื่อต่อแถวรอซื้อของอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะฮะ โอเคซื้อเลยด้วยกัน 10,000 บาทนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะฮะผมก็ไม่ขอหมุนมากละกันนะแต่หมุนไม่เยอะเหมือนพูดมากนะทุกคนโอเคป่ะ <laughs> เอาหมุนสักหน่อยแล้วกันอ่ะ อย่าไปกลัวก็แค่ 10,000 บาทเสียวๆอยู่แล้ว แต่ความจริงนี่ใจสั่นเป็นแบบสามชาตินะ เฮ้ยพอยังอะ ความโลภมันครอบงำผมว่าทุกคน เอ้ย อีกสักทีไหมอย่าไปกลัวอะไร10,000 บาทเงี้ยมันโอเคไปละผมพอละ12 ฟรีสปินอยู่ที่คูณ5นะสำหรับเปิดนี้ซื้อมาที่ 10,000 บาทนะทุกคนก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าผมจะได้กำไรหรือเปล่านะโอเคไป เปิดแรกว่ามา เอาแล้วไงเข้าเป็นตัว A ครับบวกไป300 บาทนะฮะโอเคคูณ6ไปก่อนนะฮะ ตัว K มาแถว3ไม่มานะฮะไม่เป็นไร เปิด2เนี่ยได้เป็นตัว Q กับตัว K แบบนี้นะฮะโอ้ย 1,440 บาทเลยนะทุกคนคูณ7ไปแล้วไง กาวมาต่อแบบนี้560 บาทบวกขึ้นมานะคูณ8ไป เอ้ยได้อยู่นะคูณ8ไปแล้วบวกไปอีก 2,000 บาทนะตอนนี้ชนะมาแล้ว 2,300 บาทนะเข้าเป็นตัวผู้หญิงแบบนี้200 บาทนะ3ตัวนะทุกคน มันได้อยู่นะ Y เข้าไปโอ้ไม่เข้านี่ว่ะ ชนะมาแล้ว 2,500 บาทนะเข้าเป็นตัว K โอ้โหเข้าอะไรเยอะแยะเลยนะทุกคนบวกมา 1,035 บาทนะฮะ เฮ้ยพี่อ้วนมาแบบนี้ 8,000 บาทไปดิมึง พี่อ้วนมานะฮะโอ้โหเรียบร้อยคิวเข้ามาอีกนะฮะ เรากำไรแล้วเปิดเนี่ยทุกคน โอ้โหพี่อ้วนมาเมื่อกี้นะฮะทุกคนตกใจหมดนะแบบใจหายเลยนะทุกคนพี่อ้วนมาเมื่อกี้ ฟูลี่วินไปแล้วทุกคน ชนะที่รางวัลฟูลี่วินนะฮะ 9,000 กว่าบาทนะตอนนี้เรากำไรมาแล้ว1โอ้ขอนมาแบบนี้นะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าพ่อมด เฮ้ยโอ้โหตัวแพงที่สุดนะอยู่ที่คูณ12โอ้โห 2,400 2ตัวมา 2,400 พ่อมดมาไหมถ้าพ่อมดมาแถวแรกนี่ผมบอกว่ามีอ้วกนะทุกคนน่าจะแตกหมื่นนะฮะ โอ้โหสุดจริงๆครับตัวแพงมา2ตัวอยู่ที่คูณ12บวกมา 2,400 นะทุกคนโอเคตัวผู้หญิงมาโอ้ 2,600 มึงบ้าไปแล้ว4ตัว 2,600 โอ้โหจ่ายแพงจริงๆนะสำหรับ Viking Unleashed นะทุกคนก็เป็นเกมที่แบบสุดจริงๆนะ ยังครองความเป็นตำนานได้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะทุกคนโอ้โห โอ้โหตอนนี้หมุนว่าวนะเริ่มว่าวนะทุกคนเอาแล้วไงหมายเข้า2ตัวครับเป็นเลข9โอ้เป็นพันเลยนะทุกคนขนาดตัวที่ถูกๆนะ คูณ15ไปแล้วไงตอนเนี้ยซื้อ 10,000 บาทสุดจริงๆนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ เข้าป่ะไม่เข้านะหมุนสุดท้ายขอค้อนทองมาหน่อยได้ปะ เอาขอได้นะทุกคนแต่ว่ามาแค่2ตัวนะเป็นพ่อมดครับโอเคบวกไป 5,775 บาทนะคูณ16ไปแล้วไงทุกคนตอนนี้ มาว่ะ มาว่ะทุกคน 5,775 บาทบวกขึ้นมานะทุกคนซื้อฟรีสปินที่ราคา 10,000 บาทนะตอนนี้ผมบวกมา 23,650 บาทนะก็กำไร 13,000 บาทนะ ก็เป็นอะไรที่สุดจริงๆนะทุกคนสำหรับวันนี้นะฮะก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคลิปหน้าผมจะไปเล่นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้นะ บาย แตกไว้ แตกหมื่น